เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องเฌอเบ็ทฟันนี่นะคะ วันนี้เอาไปจะ ไปหาของกินก่อนที่จะไปโรงเรียน
เป็นอะไรคะ
โรงเรียนกันก่อน
โอเคไปหาเร็ว
ไป
อยากกินอะไรคะ ไปรีบเดินเร็ว กินอะไรดีลูก หาของกินก่อนค่ะ ไม่เข้ามาโซนนี้นะลูก ออมเล็ต ไม่มีเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย สะดุดเลย ระวังหน่อย ไปหาของกินออมเล็ตมันจะไม่มีเวลาแล้วค่ะลูก บ้านเรานะจะเป็นประเภทสายเสมอนะคะ เร็วค่ะ กินอะไรง่ายๆค่ะ อุ้ยมันเผ็ดไปไม่เอา ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยวันนี้นี่ประมาณเที่ยงกว่าแล้วจะบ่ายโมงแล้วนะคะทุกคน จะกินอะไรเผ็ดๆไม่ได้น้ำเล็ดกินอะไรที่มันง่ายๆเร็ว อะไร แพงมาก45 บาทเฌอเบ็ทเอาอะไรคะ เอ้ยเฌอเบ็ทอย่าโชว์พุงไม่เอา ไม่เอาค่ะ ไม่กินแล้วเมื่อคืนกินไปแล้วลูก มาเฌอเบ็ทกินแบบพี่ออมเล็ตก็ได้มาเร็ว แฮมเบอร์เกอร์ มีอีกไหมออมเล็ตดูให้น้องหน่อย ไม่มีแล้วเหรอเอาเฌอเบ็ทกินอะไรช่วยหาให้น้องหน่อยได้ไหม ไม่เอาค่ะ นี่ไงหมูชีสอะไรเนี่ย ได้เหมือนกันไหมเอานั้นให้น้อง ไม่เอาค่ะ ไหน หมูชีส เอาหมูชีสไหมไม่เอาน้องจะเอาข้าวลูกป่ะ เอาไปเก็บ เฌอเบ็ทเอาอะไรคะ เอาดีๆเดี๋ยวตู้เย็นเขาพัง ที่เปิดอยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวจะกินอะไรลูก ไม่เอาคาโบนาร่านะ ไม่เอากินอย่างอื่นได้ไหมอ่ะ ข้าวผัดได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เหมือนกัน ไม่ให้กิน กินข้าวผัดดีกว่าเร็วๆ ไหน ข้าวไก่ถ่านเนี่ยนะ โอเค ไข่ต้มอีก โอ้โห จะกินเยอะเกินไปไหม
แค่นี้ก็
ทำไมเฌอเบ็ทชอบกินไข่ต้มให้แม่อุ๊ต้มให้ได้ไหม ไม่ได้อีก อันนั้นมันไม่มีซอสนะ อ๋อเน็ตอีกแล้วนะ ไป เอาเฌอเบ็ทเอาน้ำอะไรผม
ยัง
ฟูเลย เอาไปกินบ้านแล้วกันเนาะ เฌอเบ็ทจะได้ไม่ต้องไปซื้อน้ำ กินอะไรคะ
กินเลย
กินเลยได้ไง อย่าต้องไปส่งพี่ออมเล็ตแล้วเราก็จะต้องกลับบ้านเหมือนเดิม เอาน้ำไหม ไปเอาน้ำที่บ้านก็ได้ลูก หืม เอาไงดี
โดยฉันแนวเกิดว่าไป ฉันต้องการ
เอาเร็วๆค่ะ
มา
ทำดีๆ
เอาผู้ช่วย แต่สามี
เอาอะไรคะ เอาน้ำอะไรตูดขาดหรือเปล่า เร็วๆค่ะ จ๋า เหรอ
สวัสดีพ่อพี่พ่อพี่
ไปเร็วลูกเอานี่ไปก่อนไป ให้พี่เขาเวฟดีกว่า
ไป
เฌอเบ็ทต้องเอาน้ำก่อนนะลูกนะ นานแล้วพี่ออมเล็ตจะต้องไปเรียนแล้วค่ะ กินหมดไหมเฌอเบ็ทเปลืองมากเลยนะวันนี้ <laughs> ออมเล็ตเฌอเบ็ทกินเยอะมาก ไปเร็วแล้วก็ ไม่ผิดเลยที่อ้วนไปค่ะไปจ่ายตังค์กัน เรียบร้อยนะคะทุกคน วันนี้ก็จะเป็นอาหาร ง่ายๆนะคะเพราะว่า รีบมาก
ไม่ซื้อหนม
ไม่ซื้อหนมนะ ไม่ซื้อหนมแล้วลูกแค่นั้นก็พอแล้วของออมเล็ตก็เท่าไหร่แล้วจะเป็นร้อยแล้วไปค่ะลูก ไม่เอา เท่าไหร่อ่ะ เออไปแล้ว โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อุ๊ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง SHERBET FUNNY ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าผมรุงรังไปหมดเลยบ๊ายบายค่ะ
อย่างว่าของม้าแรกคงจะอยู่เลยแล้วนะ